Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่อง Bualuck154 แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้นะคะ วันนี้ช่อง Bualuck154 จะมีตำนานเกี่ยวกับปราสาทขอมโบราณที่อยู่สูงที่สุดในประเทศไทย นั่นก็คือปราสาทภูเพ็กนะคะ หรือพระธาตุภูเพ็กที่เที่ยวสกลนคร ดินแดนศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาภูพาน เป็นปราสาทหินที่อัดแน่นไปด้วยร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่มีมายาวนานกว่าพันปี อีกทั้งยังมีความสำคัญเกี่ยวกับดาราศาสตร์ ที่สามารถบอกวันเวลาและฤดูกาลได้อีกด้วย ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญแห่งหนึ่งของสกลนครเลยนะคะ ปราสาทพระธาตุภูเพ็กหรือพระธาตุภูเพ็กเป็นปราสาทหินขอมโบราณตั้งอยู่บนยอดเขาภูพาน ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร โดยการจะขึ้นไปชมความงามของปราสาทหินแห่งนี้ ต้องเดินผ่านขั้นบันไดขึ้นไปถึง 491 ขั้น เรียกว่าทำเอาเหนื่อยหอบพอสมควร แต่เมื่อขึ้นไปถึงแล้วก็จะพบกับองค์พระธาตุโบราณ และบ่อน้ำที่ตั้งอยู่ข้างๆกัน ตัวปราสาทพระธาตุสร้างด้วยหินทรายบนฐานศิลาแลง มีผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ย่อมุมที่เชื่อมต่อกันกับมณฑปทางด้านหน้าชั้นที่ 1สูงประมาณ 1.58 เมตร ชั้นที่ 2 สูงประมาณ 0.70 เมตร ส่วนตัวปราสาทนั้นมีความสูงอยู่ที่ 7.67 เมตร เป็นปราสาทที่ยังสร้างไม่แล้วเสร็จ ไม่มีหลังคาและยอดปราสาทมีเพียงแต่คือที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบัน ตามประวัติศาสตร์แล้วนะคะ พระธาตุภูเพ็กสร้างขึ้นเมื่อพุทธศตวรรษที่ 16 เพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาของฮินดู แต่ภายหลังก็ได้เปลี่ยนมาเป็นพุทธสถาน มีพระพุทธรูปศิลปะแบบขอมประดิษฐานอยู่ด้านใน มีตำนานกล่าวถึงการสร้างพระธาตุภูเพ็กว่า เกิดจากการแข่งขันระหว่างกลุ่มชายและกลุ่มหญิงสาวที่จะสร้างพระธาตุสองแห่งแข่งกัน เพื่อรอบรรจุพระอุรังคธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ระหว่างการสร้างพระธาตุนั้น กลุ่มชายก็ได้เห็นดาวแพ็กบนท้องฟ้า ซึ่งเป็นกลอุบายของทางฝั่งหญิง จึงทำให้พวกเขายุติการสร้างพระธาตุองค์นี้ลงทำให้ตัวปราสาทของพระธาตุไม่มีหลังคา และยอดปราสาทอย่างที่เห็น และมีชื่อว่าพระธาตุภูเพ็กตามชื่อของดาวแพ็กส่วนพระธาตุที่ฝั่งหญิงได้สร้างนั้น ก็คือพระธาตุนารายณ์เจงเวงนั่นเองนะคะ ซึ่งบริเวณปราสาทพระธาตุจะมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนั้น เป็นที่จุดที่แนวแสงของดวงอาทิตย์จะพาดผ่าน ซึ่งบ่งบอกช่วงเวลาของฤดูกาล เราจะสังเกตได้ว่าในแต่ละช่วงเวลาของปี เวลาตอนกลางวันและเวลากลางคืนจะไม่เท่ากัน แต่ในวันที่ 21 มีนาคม ซึ่งเป็นวันเริ่มต้นปี จะเป็นวันที่ดวงอาทิตย์ทำมุมฉากกับเส้นศูนย์สูตรของโลกทำให้เวลากลางวันเท่ากับเวลากลางคืน บ่งบอกว่าเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้ว หลังจากนั้นดวงอาทิตย์ก็จะค่อยๆเคลื่อนไปทางทิศเหนือจนถึงจุดที่ไกลที่สุดในวันที่ 21 มิถุนายนทำให้กลางวันยาวนานที่สุด ช่วงเวลานั้นเองที่เป็นฤดูร้อน แต่เมื่อดวงอาทิตย์เคลื่อนมาถึงจุดที่ไกลที่สุดทางทิศใต้ ตรงกับวันที่ 21 ธันวาคม จะเป็นช่วงเวลาที่กลางวันสั้นที่สุด นั่นคือฤดูหนาว และด้วยการใช้ช่องเหลี่ยม ของปราสาทเป็นการดูวันเวลาจากดวงอาทิตย์ ตำแหน่งที่ใช้ก่อสร้างพระธาตุภูแพ็กหรือปราสาทขอมอื่นๆ จึงต้องเป็นบริเวณที่โล่งแจ้ง ไม่มีป่าเขาหรือต้นไม้มา ขวางกั้น เพื่อให้แสงสาดส่องลงมาตัวปราสาทพอดี แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ที่ใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนาของที่นี่นะคะ ส่วนพระธาตุ นารายณ์เจงเวงนั้นนะคะ เป็นสถานที่ตั้งของพระธาตุนารายณ์เจงเวงห่างจากตัวเมืองประมาณ 6 กิโลเมตร ตามถนนสายสกลนครอุดรธานี ตำบลธาตุนาเวง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เป็นสถาปัตยกรรมยุคขอมโบราณ ประวัติความเป็นมาก็คือวัดพระธาตุนารายณ์เจงเวงสร้างขึ้นพร้อมกับพระธาตุนารายณ์เจงเวงหรืออรดีมายานารายณ์เจงเวง โดยชื่อที่ตั้งชื่อตามผู้สร้างโดยกลุ่มสตรีของพระนางนาเวงแห่งเมืองหนองหานหลวง มีการแข่งขันกับกลุ่มบุรุษชาวเมืองหนองหานน้อย เพื่อรอรับพระมหากัสสปะเถระ ซึ่งนำพระอุรังคธาตุไปบรรจุยังดอยภูกำพร้า โดยตกลงกันว่าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสามารถสร้างพระธาตุเจดีย์ใหญ่เสร็จก่อนดาวแพ็กขึ้น ฝ่ายนั้นจะเป็นผู้ชนะ ตามตำนานอุรังคธาตุกล่าวถึงโบราณสถานแห่งนี้ว่า ยังกล่าวว่าเมื่อพระมหากัสสปะเถระและบริวารเดินทางมาถึงเมืองหนองหานหลวง กลุ่มสตรีชาวเมืองหนองหานได้ทูลขอแบ่งอุรังคธาตุวงเล็บกระดูกหน้าอกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พระมหาเถระผู้ใหญ่ไม่ได้ทรงอนุญาตด้วยผิดวัตถุประสงค์ที่พระพุทธองค์จะตรัสไว้ให้นำอุรังคธาตุไปประดิษฐานบรรจุเจดีย์ที่ภูกำพร้ากลางลำน้ำโขงก็คือพระธาตุนครพนมนั่นเองนะคะ แต่เมื่อมิให้เสียศรัทธาพระมหากัสสปะเถระผู้ใหญ่จึงมอบให้พระอรหันต์รูปหนึ่งไปนำพระอังคารมา ธาตุจากที่ถวายเพลิงพระศพสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประดิษฐานไว้ในพระเจดีย์แห่งนี้จึงนับว่าพระธาตุนารายณ์เจงเวงเป็นโบราณสถานที่สำคัญของเมืองจังหวัดสกลนครด้วยนะคะ เมื่อครั้งพ.ศ. 2449 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมยาดำรงราชานุภาพเมื่อครั้งทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยพระองค์ได้เสด็จตรวจราชการมณฑลนครราชสีมาและมณฑลอุดรอีสานรวม56วันโดยได้นิพนธ์ไว้ในหนังสือเรื่องเที่ยวที่ต่างๆภาคที่4เกี่ยวกับเมืองสกลนครไว้ว่าวันที่15มกราคมขี่ม้าไปบ้านนาเวงระยะทาง15เส้นไปตามถนนขอมสร้างไว้แต่ดึกดำบรรพ์มีสะพานหินเป็นสะพานศิลาแลงฝีมือขอมตำดีน่าดูอยู่แห่งหนึ่งเป็นสมัยเดียวกันกับเทวสถานที่ตำบลนาเวงมีเทวสถานเรียกว่าอรดีมายานาราเจงเวงตั้งอยู่บนเนินซึ่งมีซุ้มไม้ร่มรื่นดี เป็นพระธาตุสร้างด้วยหินทรายมีลักษณะปรางแบบขอมที่ส่วนใหญ่สร้างรังกันในสมัยนั้นส่วนฐานก่อด้วยศิลาแลงขนาดใหญ่ องค์เจดีย์รูปทรงสี่เหลี่ยมมีซุ้มประตูแต่ละด้านภายใต้ซุ้มข้างบนสลักรูปนารายณ์บรรทมสินธุ์ประกบด้วยกนกด้านขดมุมทั้งสี่ด้านของพระองค์พระธาตุเป็นรูปนาคห้าเศียรปัจจุบันมีพระครูศรีปริยัติวุฒิคุณ เป็นเจ้าอาวาสนะคะนั่นก็คือเรื่องราวของปราสาทขอมแล้วก็ตำนานพระธาตุนารายณ์เจงเวงนะคะซึ่งคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ